ดราม่าจนได้พรีโนตอุดมเดี่ยวแซบแซบดราม่าอะไรวะครูไพบูลย์กับผมทรงสุดขยี้ใจ อะไรวะเนี่ยลุงพลกลับมาแล้วและ อาร์ ไอ พี แมวอ้วนอยู่กับผมนนท์ชวนเจือกรายงานครับ มาแหม่ไม่ได้เสือกเรื่องชาวบ้านเข้ามานานเลยนะเอาสักหน่อยพอดีช่วงนี้ผมแบบพักอยู่พักไลฟ์แล้วก็หาเกมนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็เข้า Facebook ดราม่า Netflix เนี่ยตอนแรกก็อะไรวะดราม่าอะไรวะ Netflix เข้าไปดูเนี่ยก็อ๋อดราม่าเดี่ยวของพรีโนตอุดมแล้วก็ไปไล่อ่านมานะคือดูอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่ามันดราม่าตรงไหนนะมันจะไปดราม่าได้ยังไงก็เลยไปนั่งดูแม่งเลยประมาณสองชั่วโมงกว่านะความยาวแต่รอบนี้ดีหน่อยครับพอดีไม่ต้องเซ็นเซอร์อะไรมากนะครับก็เลยแบบพี่โน้ตแกน่าจะพูดได้เต็มที่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่อยู่ใน Netflix นะตั้งแต่ซีรีส์เรื่องสาธุก็นั่งดูไปนะครับคือไปดูเราก็มานั่งบวกกับอ่านโพสไปด้วยก็เลยแบบอืมคนแรกเลยดราม่าโน้ตละอุเรวัตลั่นอย่าทะลึ่งจะขึ้นไปถีบ เชียไม่นะลุงลุงเรวัตลั่นอย่าทะลึ่งจะขึ้นไปทีบนเวทีตอนนี้ได้ยินเสียงก็ไม่อยากฟังแล้วไม่ดูชาติกำเนิดตัวเองทะลึ่งไม่เข้าเรื่องโอ้โห แม่งโคตรเดือดอะก็จานเรวัตเนี่ยเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะคุณไปดูเอาไว้อย่างเล้าใจเลยจานแกไลฟ์เนี่ยเป็นเกือบชั่วโมงเลยนะตอนแรกกูจะไปดูแล้วแต่ เราดูคลิปหน่อยก่อนสั้นๆพอจัดเต็ม หวดโน้ตอุดม
ไปก้าวล่วงพ่อหลวงเนี่ยผมไม่อยากไปยุ่งกับ
สนุกปากอย่างเดียวมันไม่
ไม่ใช่สนุกปากหา มึงขายบัตรเปล่ามึงพูดให้เขาดูฟรีแบบกูเปล่าเนี่ย นะ
อืม
มึงหนุ่มๆนะอาจารย์ช่วยถีบให้จมูกยุบหน่อย
ดุดันว้าไม่จบผู้การแต้มตามรอยทะเลวัดไหลชาโอ้โหยาวเลยวะทอกแสะหลักพอเพียงเป็นตลกหลายของสังคม
การที่คุณออกมาพูดทำให้เป็นเรื่องตลก แต่แท้ที่จริงแล้ว มันเป็นเรื่องตลกร้าย สิ่งที่คุณพูดคุณเข้าใจผิดเช่นความพอเพียงผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน
เออเอาตรงๆนะตอนที่ผมนั่งฟังเนี่ยคุณผู้ดูมันน่าจะเป็นช่วงที่พี่โน้ตเนี่ยได้เล่านะครับว่าเออตัวเองเนี่ยได้ไปลองลองใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านดูนะลองแบบไปลำบากดูอย่างเช่นแบบไปนั่งแพป่ะไปทำแพเงี้ยตัวเองแบบไปอยู่กับธรรมชาติอะห่างจากพวกเทคโนโลยีอะไรเงี้ยแต่ตอนกูฟังอะมันมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะเว้ยแกก็บอกว่าแกดัดจริตอะแบบอยากจะไปลองทำอะอยากจะใช้ชีวิตแบบ slow life อะคือที่กูไปฟังมากูเข้าใจแล้วแบบนี้แกก็แอบแซะตัวเองนะเห็นคนนู้นคนนี้เขาทำไงปลูกผักอะไรเงี้ยเขาทำได้ไงตัวเองเลยอยากไปลองทำบ้างแล้วตัวเองทำไม่ได้ก็เลยแบบบอกว่าตัวเองก็ดัดจริตเลยทำไม่ได้แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้พอเพียงกูไม่ยังไม่พออะไรเงี้ยกูเข้าใจไปทางนี้นะเว้ยถ้าถ้าเราฟังดีๆมันเป็นการแซะตัวเองถ้าบางคนที่แบบอ่า ค่อนข้างเคร่งครัดนะมันก็จะสามารถคิดไปอีกทางได้ไงแต่ถ้าประเภทกูนะเราไปดูเนี่ยเราก็ได้ยินเรื่องที่พี่โน้ตแกพูดเนี่ยก็แซะแหละแต่แกแซะพวกที่แบบถ่ายแล้วแบบลงในโซเชียลอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าไอ้ที่แบบทำแล้วมันเกิดผลจริงอะมันก็มีไงทำไมเขาไม่ตีความไปทางนั้นบ้างวะ <laughs> ทำไมเขาตีไปทางนั้นอย่างเดียวเลยกูก็ อะไรวะเอาไปฟังก็ได้
โดยในวิดีโอนะคะโน้ตอุดมค่ะได้กล่าวช่วงหนึ่งว่าสิ่งที่ไปอยู่กับธรรมชาติมาอยากรู้สึกพอเพียงสารภาพตรงนี้เลยตูเป็นคนไม่รู้จักพอแล้วเราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่เห็นเขาเกี่ยวข้าวอีด็อกมันลงมาจากรถตู้มันพอกครีมกันแดดมาหลายตลบแล้ว
เนี่ย <laughs> อ่ะมึงฟังเฮ้ยทำไมคนมันคิดไปทางนั้นได้ไงวะเปิดตอนที่พี่โน้ตพูดไม่ได้นะคลิปนี้มันจะไม่ได้ดูกันนะไปฟังใหม่ฟังดีๆ อาจารย์เฉลิมชัยอัดคลิปถึงโน้ตอุดมส่งตรงจากจอร์เจียบอกอย่าบูลลี่คนแก่ที่เป็นศิลปินแห่งชาติจะพูดอะไรก็ได้แต่อย่าพูดถึงศิลปินแห่งชาติ
ฝากถึงไอ้โน้ตหน่อย นะ โน้ต พี่บอกมึงเลยนะว่า
อืม
กูขี่รถอยู่ที่จอร์เจียกูฟังแล้วกูแม่มึง มึงพาดพิงถึงศิลปินแห่งชาตินะพี่หวัน กูก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะกูฝากมึงนิดนึงว่ามึงจะพูดอะไรก็ได้แต่มึงอย่ามาเอ่ยอ้างถึงพวกกูกูยอมรับว่าเด็กมันเก่งกว่ากูมันหาเงินร้อยล้านได้ภายในวันสองวันมันก็เก่งอ่ะ มันก็ดีแล้วไงมึงเข้าใจไหมทางเดินทุกวันนี้ที่กูได้ดิบได้ดีมาก็เพราะพี่หวันเพราะรุ่นเก่ารุ่นแก่ครูบาอาจารย์กูพี่มึงเข้าใจไหมเด็กเดี๋ยวนี้ที่มันเติบโตมามึงไปถามเขาดูดีๆดิ
อืม
ว่าถ้าไม่มีพวกกูถากถางเหรอมันจะได้สองวันร้อยล้านเหรอมึงต้องคิดกูยกย่องเด็กเสมอมึงอย่ามาบูลลี่คนแก่ ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ
ขยายประเด็นนี้คือเฮียโนตพูดบอกว่าคนรุ่นเก่าสอนว่าการเรียนศิลปะเป็นเรื่องไร้สาระแต่เด็กรุ่นใหม่สร้างชายเบบี้รวยเป็นร้อยล้านทั้งที่อายุยังน้อยๆรวยกว่าศิลปินแห่งชาติบางคนเสียอีกแกไม่ได้ว่าถึงคนนั้นนะเว้ยแต่อาจจะเป็นเรื่องของคำสอนที่มันล้าสมัยหรือเปล่าสมมติเราอยากทำเราอยากเป็นนักดนตรีแต่แม่เราเนี่ยหรือว่าเออเราเนี่ยด่าแม่กูเองเลย <laughs> ยกตัวอย่างแต่แม่กูไม่เคยพูดนะเรื่องของคำสอนที่แบบชอบดูถูกเด็กอะว่าห้ามนะมึงอย่าไปทำมึงอย่าไปเต้นแต่ว่าที่มันดราม่าเนี่ยอาจจะตรงคำว่าเออรวยกว่าศิลปินแห่งชาติอะไรนี้หรือเปล่าวะเออเน้นประเด็นคำสอนที่ล้าสมัยและก็เปรียบเทียบกับเด็กสมัยนี้ใช้ศิลปะทำเงินได้ดีกว่าถ้าอาจารย์ไม่ได้อ่อนไหวมากเกินน่าจะแยกแยะออกแล้วเขาไม่ได้ว่าอาจารย์และไม่ได้ว่าศิลปินแห่งชาติแบบเหมารวมเออใช่ไหมเนี่ยโหแต่รอบนี้แม่งมันว่ะ <laughs> อ่ะสำหรับใครที่ทนไม่ไหวนะครับหรือว่าอยากจะคืนกล่องแล้วนะครับก็เอาไปคืนได้นะสำหรับจานดาวเทียมอะไรเงี้ยใครใครที่มีนะครับใครที่มีบอกกูด้วยนะเอามาให้กูทีกูซื้อต่อเลยสมัครมา สองสาม ปีแล้วไม่มีเลย <laughs> ถ้ามีเอามาให้ผมด้วยนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะดุดันขนาดนี้แต่ว่าใจเย็นๆกันคือการเดี่ยวถ้าไปดูเดี่ยวต่างประเทศมันมันพูดกันเละกว่านี้นะเว้ยต่างอายุกันอะมันก็คิดไม่เหมือนกันแต่ก็ชักเริ่มอยากดูเดี่ยวใหม่แล้วแหละตอนนี้น่าจะมันว่ะ <laughs> กูว่ามันกว่าเดิมอีกกูบอกให้ไปพูดใน Netflix หน่อยดีแล้วแม่งไม่ต้องมีกองเซ็นเซอร์อะไรเลยพูดได้เลยเต็มที่ว่าเออมันอยู่วะไปกันต่อจริงๆข่าวนี้นานแล้วนะครูไพบูลย์ไปทำทรงผมมาใหม่ครับน่าจะประมาณสิบกว่าวันแหละเพราะว่าตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับว่าครูไพบูลย์ไปทำผมทรงอะไรมาอีกจะเหมือนทรงนนน้ำกุยหรือเปล่าก็คือทรงนี้ทรงล่าสุดของแกครูไพบูลย์กับทรงผมใหม่สุดขยี้ใจชาวเน็ตให้ฉายาเอ็ดชีรัน <laughs> เมืองไทย <laughs> ว้าวเป็นการอัปเดตแฟชั่นนะครับของคุณครูไพบูลย์ได้ไปทำให้ผมเนี่ยยิกย่อยขึ้นด้วยนะจริงๆกูก็อยากทำนะเพราะว่ากูเกลียดผมตัวเองมากเลยคือกูเป็นคนที่แบบผมตรงใช่ไหมกูดูนะแล้วเวลากูตัดผมเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ทรงอย่างเงี้ยถ้าเป็นหนุ่มเกาหลีหน่อยก็จะดีไงเข้าใจป่ะผิวขาวจั๊วอะไรเงี้ยแต่กูมันไม่ได้อะ V บี ที เอส หรือจะสู้ พี เอส เอ็ม อาร์ ที <laughs> ว้าวแอบใกล้เคียงอยู่นะเนี่ยเออยิงโค้งหน้าหรือว่าแววตาอะไรเนี่ยถือว่าใกล้เคียงแต่ถ้าลองแกยื่นหน้านะครับผมว่าใกล้เคียงอยู่เอชชีแลนเฮดอีหยังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะทำเป็นเล่นไหมไม่บอกพี่ก็รู้ว่าหนูเจ้าชู้จ้านะ ว้าวเออนี่ครับครูไพบูลย์ก็ได้เข้ายิมนี่อยู่ที่เมืองเลยเนี่ยนี่เห็นไหม เป็นยิมที่แกเนี่ยไปออกกำลังกายนะไม่ยิงแกดีเหมือนกันนะเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับเขาเรียกว่ารักสุขภาพนะออกกำลังกายไอ้หล่อบ่หลายแต่อ้ายหลายใจคือใครคนนั่นอืมสงสัยกูต้องไปทำผมทรงครูไพบูลย์บ้างแล้ววะ
ใครแนะนำทรงผมคิดเองครับ ผมแบบคิดสดๆเลย
อืมครับ
เดี๋ยวผมมอบเพลงนี้ให้กับสาวๆครับ
อ๋อโอเคครับ อืมยิ้มเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เท่เว้ย กูตัดสั้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เบื้องบน เป็นสิวเป็นฝ้า เบื้องล่างเป็นขี้กากและสังคัง
ก็ต้องตามต่อนะครับสำหรับเทรนแฟชั่นนะครับมาแรงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไปกันต่ออาข่าวต่อไปครับก็เป็นการปรากฏตัวกันอีกแล้วนะครับสำหรับลุงพล <laughs> เออมึงเอาหลายคันอย่างว่ารถทัวร์มึงวันนี้เนี่ยมาพี่มีเป็นล้านอะพี่มีสามสิบชั้นเต็มลานกูบอกแค่นี้แหละเป็นช่องทาง TikTok นะครับของลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แหละได้ลงคลิปนะครับแกเนี่ยน่าจะร้องเพลงนะครับ
รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
อย่ายี ถ้าดูจากคลิปนี้ลุงพลแกก็น่าจะอารมณ์ดี คดีไปไหนหรอวะหัวใจพี่ดวงนี้ให้กรมราชทัณฑ์เป็นคนยึดของ <laughs> เสียงดีอย่างนี้ต้องไปออกรายการร้องข้ามแดนครับ <laughs> <laughs> พวกมึงเนี่ยนะป่านนี้ยังอยู่สุขสบายอยู่ที่นี่ประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ยก็คนถ้าเท่าที่ดูเนี่ยคนน่าจะงงกันนะครับก็งงเหมือนกูแหละว่าเฮ้ย ยังอยู่ เอฟ ซี ลุงพลจากเรือนจำคลองเปรมแดนแปดนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับจากบางขวางแดนหก ขอบารมีอาจารย์น้องไนคุ้มครองลุงพล <laughs> ด้วยเถิดสาเกสาธุไอ้เหี้ยสาเกห่าอะไรเมาดิไปกันต่อโอ้โห ข่าวนี้แม่งแบบกูนี่ค่อนข้างสะเทือนใจนะเออแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆก็อันนี้เป็นข่าวจากประเทศอื่นนะเป็นประเทศจีน เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่านะครับเกมเมอร์หนุ่มชาวจีนนะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะได้รับฉายาว่าแมวอ้วนนะได้เลือกจบชีวิตลงในการกระโดดแม่น้ำแยงซีเกียงนะโดยมีข้อกล่าวหาเนี่ยว่าแฟนสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยที่ได้พบในเกมออนไลน์เนี่ยรีดไถเงินตลอดเวลาที่คบกันสองปีแมวอ้วนเนี่ยได้โอนเงินให้มากกว่า ห้าแสน หยวนเชี่ยสองล้านห้าไอ้สัตว์แม่งขนลุกเลยเหี้ยแมวอ้วนเกมเมอร์ขั้นเทพของจีนครอบครัวแตกแยกตั้งแต่เด็กเขาสู้ชีวิตติดต่อพี่สาวเพียงคนเดียวหาเงินทางเกมออนไลน์ทำงานมากกว่าวันละสิบชั่วโมงเขาประหยัดทานมังสวิรัติสิบหยวนต่อวันห้าสิบบาทเหรอ เชี่ยแม่งแต่มีเงินโอนให้แฟนสาวซึ่งอายุห่างกันห้าปีโอ้ เชี่ยแม่งแบบโคตรรันทดเลยนะเว้ยวันละห้าสิบบาทอะแม่อ้วนนี่ได้ขายที่มากกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนมึงได้ ห้าหมื่น ต่อเดือนเลยเหรอได้รายได้ที่ปรึกษาโค้ชอ๋อได้แบบเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตด้วยแม่งแดกวันละห้าสิบ ห้าสิบคูณสามสิบวันอะไอ้เหี้ยมึงกินวันละพันห้ามึงได้ ไม่สัตว์แม่งกูกูก็อินเกินนะอาจจะเป็นเพราะอาชีพแม่งคล้ายๆกันนั่นแหละเลยเข้าใจไงความเหนื่อยอะว่ามันมันเหนื่อยขนาดไหนนะชีวิตมึงนี่แบบโคตรน่าเศร้าเลยนะเว้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเห็นแก่ตัวนะที่กูพูดเนี่ยแบ่งเลยให้ตัวมึงเองสมมติว่ามึงส่งให้ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นแฟนนะหรือว่าเป็นบ้านนะถ้าเรารอดอ่ะคนอื่นจะรอดมึงจำคำกูไว้นะถ้าตัวมึงรอดอ่ะไอคนข้างๆมึงจะรอดด้วยแต่ว่าถ้าตัวมึงยังไม่รอดเลยคนข้างๆแม่งก็ไม่รอดอยู่ดีกูฝึกให้พวกมึงแม่งเห็นแก่ตัวอะไรไอ้เหี้ยมึงจะดราม่าเหี้ยก็ดราม่าไปเถอะไอ้สัตว์กูพูดในฐานะที่แบบใช้ชีวิตจริงๆอ่ะควรเอาตัวเองให้รอดตัวมึงรอดอ่ะบ้านมึงรอดแน่นอนรักตัวเองมากๆนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการเสพข่าวที่ขึ้นลงขึ้นลงเลยนะกูกำลังฮาเลยไอ้สัตว์แม่งเจอข่าวท้ายแบบวูบลงมาเลยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนนชวนเสือกแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยกดถูกใจกันเอาไว้นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับว่าคุณคิดเห็นกันยังไงกันบ้างจะได้เป็นแนวทางในการทำคลิปเสือกของกูต่อไปว่ากูควรจะไปเสือกยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยถือว่าร่วมด้วยช่วยกันได้ครับผมใครสนใจจะซับนะครับสมัครสมาชิก ประจำช่องนะครับกดได้เลยครับสามารถส่ง Super Chat ได้แล้วนะครับส่งได้เลยนะจ๊ะ ส่วนทิปมีรอก่อนนะน้องๆพี่กำลังทำอยู่กูกำลังงงอ่าโอเคไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับนนท์ชวนเจือกรายงานครับ